สวัสดีครับผม มาพบกับตั๋งชาแนล ตั๋งชาแนลก็สิมาชาร์จแบต หน่วยนี้มีไฟอยู่ ดีอยู่ แต่ว่าสิอัดเข้า เดี๋ยวเช็คไฟเบิ่งก่อน นี่โวลต์ โวลต์มันก็เต็ม มันสิอัดเข้าอีกจักหน่อย โวลต์ 12.7 CCA 480 ถือว่าดี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ยังบ่ทันเต็มปานใด เดี๋ยวสิอัดเข้าให้มันเต็ม อัดจัก 15 นาทีก็พอดอก ให้มันอัดให้มันเต็ม ให้เปอร์เซ็นต์โวลต์มันเต็มไว้ ส่วนตัวนี้สภาพ 50 50 โวลต์มีอยู่ 12.3 ไฟมีอยู่ 12.3 20 เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ 250 58 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็สิชาร์จให้เข้าให้มันเต็มไว้ ให้มันเต็มไว้ ชาร์จเต็มแล้วก็ตั้งไว้ครับ ไฟจะลดบ่ มันจะเก็บไฟบ่ เราก็ตั้งไว้จัก 2 มื้อก็ฮู้ดอก การหม้อมันลดเร็วมื้อเดียวก็เบิด หม้อมันบ่เก็บไฟมื้อเดียวก็เบิด ชาร์จไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็มีสองหม้อครับ มื้อนี้ก็สิชาร์จบ่โดนดอก อัดให้มันเต็ม เปอร์เซ็นต์มันเต็มด้วย